วิชาการงานอาชีพ เรื่องงานเกษตร ตอนประเภทของงานเกษตร งานเกษตรมีหลากหลายประเภท ได้แก่ การปลูกพืช ยกตัวอย่างเช่น การปลูกผักบุ้ง การปลูกข้าวโพด การปลูกอ้อย การปลูกยางพารา การเลี้ยงสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงโคนม การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงกบ การเลี้ยงไก่ การประมง ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกุ้ง การเลี้ยงปู การเกษตรผสมผสาน ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงไก่บนบ่อปลา การเลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงเป็ดในนาข้าว แล้วเด็กๆล่ะคะ พบเห็นงานเกษตรที่ชุมชนของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ ลองตอบให้ครูนกเล็กฟังหน่อยสิคะ เก่งมากเลยค่ะ บางชุมชนพบเห็นงานเกษตรเป็นประเภทการปลูกพืช บางชุมชนเป็นการเลี้ยงสัตว์ บางชุมชนเป็นการทำประมง แม่หลากหลายคำตอบจริงๆเลยค่ะ หลังจากตอบคำถามกับครูนกเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ ข้อหนึ่ง ภาพใดเป็นการปลูกพืช กอไก่ การปลูกผักบุ้ง ขอไข่ การเลี้ยงกุ้ง ถูกต้องค่ะ ตอบข้อกอไก่ การปลูกผักบุ้ง ข้อสอง ภาพใด คือการเลี้ยงสัตว์ กอไก่ การเลี้ยงโคนม ขอไข่ การปลูกข้าวโพด ถูกต้องค่ะ ข้อกอไก่ค่ะ การเลี้ยงโคนม ข้อสาม ภาพใดเป็นการประมง กอไก่ การเลี้ยงเป็ด ขอไข่ การเลี้ยงกุ้ง ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ การเลี้ยงกุ้ง ข้อสี่ ภาพใดเป็นการเกษตรแบบผสมผสาน กอไก่ การปลูกข้าวโพด ขอไข่ การเลี้ยงไก่บนบ่อปลา ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ การเลี้ยงไก่บนบ่อปลา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ